เพราะว่าแฟนนิยาย
ครับ
Oxygen ก็เยอะมาก ทุกคนก็ต้องมีคาดคาดหวังอยู่แล้วแหละ
อืม จริงจูบใช่ไหมคะอยากจูบอีกรอบหนึ่งนั้นได้ฝันถึงคุณเพชรไหมได้ฝันถึงคุณเพชรไหมคะ เยอะมาก
เยอะเลย
เยอะมาก ทำไมผู้กำกับยังไม่ยังไม่บอกว่าค่ะอยู่ที่กองอะถ่ายเสร็จแล้วต้องไปเช็คดูในกล้องไหมคะว่าแบบถ่ายหล่อไหมอะไรแบบนี้
ใช่
perfect ทุกอย่าง perfect ไหมมันเรา
เราไม่ได้เช็คเลย
บางทีเขาตกใจนะ
มี มี
จะเล่นต่อว่า
มีจริงๆปุ๊บน้ำตาไหลว่ะเหมือน
คุณแบบนี้มันน่ากลัวนะ
น่ากลัวนะ
ใช่
น่ารีบตก
ครับ
แล้วก็พุ่งไปเลย ทำทำกับคงกับข้าวเอยหรือแบบหัดเต้นเอยเจอปุ๊บใช่ใช่เขาใช่กับเราจบอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่ใช่เอาเปลี่ยนโว้ย
เป็นประสบการณ์ของคนที่อายุยี่สิบเจ็ดนะคะแล้วช่องแรกคือเขามาหาเราเป็นนักแสดงอ่ะคือที่บ้านเขาได้ว่าอะไรไหมว่าแบบลูกเป็นนักเกมนะ <laughs> ทำไมไปเป็นนักแสดงอะไรแบบนี้เขาจะ
คือจริงๆที่
เขาจะสงสัยความตัดสินใจของเราไหมคะ
ที่บ้าน คือจริงๆเราแบบมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบไฟท์กับคุณพ่อมาตั้งนานแล้วเพราะคือแบบอย่างที่บ้านเราก็ทำธุรกิจ
อืม ครับผม
ทำแบบรับเหมาเนี่ยเขาก็อยากให้กลับไปทำแต่ว่าเราไม่ชอบ
อืม
อาจจะแบบ
ครับผมครับ
คือเหมือนเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยถ้าเราถ้าเราจะทำอะไรอย่างหนึ่งเป็นอาชีพอะครับเราเราก็อยากจะแบบรักในสิ่งสิ่งนั้นด้วยแล้วก็แบบเหมือนซื่อสัตย์กับสิ่งสิ่งนั้นที่เราทำนะครับแล้ว
ครับ อืม
เราก็มานั่งคิดว่าจริงๆแล้วการการทำรับเหมามันมันมันก็ดีนะมันเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบก็ไม่ได้ลำบากนะทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ครับ
คือเราก็กลับมานั่งถามตัวเองว่าเราชอบมันจริงไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยเริ่มจากสิ่งที่ชอบก็แบบเป็นเกม
อืม
ก็ตอนนั้นก็แบบเหมือนทะเลาะกันหนักนะเพราะเราติดเกมด้วยเราชอบเราชอบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็
อ๋อพ่อจะมาว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
มีถึงขั้นแบบว่าโหแบบมันจะมีโมเด็มสมัยก่อนอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผมครับ
ก็เคลี้ยงทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ไม่ไม่ให้เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราว่าการเล่นเกมมันก็เป็นอะไรที่แบบมันก็มีประโยชน์นะอะไรเงี้ยเราเราก็เลยอยากจะลองแบบว่าคือตอนนั้นน่ะมีทั้งลองหัดทำเซิร์ฟเวอร์เกมของตัวเองด้วย
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็แข่งด้วยอะไรเงี้ยครับก็ก็ทำให้เขาเห็นว่าแบบเราจริงจังนะอะไรเงี้ยครับพอพอมาถึงเอ่อเรื่องการแสดงเข้าวงการบันเทิงนะครับก็เขาก็แบบแรกๆเขาก็งงนะว่าแบบจากเล่นเกมแล้วก็อยู่ดีๆก็แบบเปลี่ยนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อืม ทำไม ครับ
แรกๆเขาก็คิดว่าแบบอ๋อแบบเกมมันคงแบบไปไม่ได้แล้วสิอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราเลยถึงแบบเปลี่ยนมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะว่าก็ถึงแชมเปี้ยนแล้วจะไปได้ถึง
ใช่ใช่มันก็แบบมันใช่มันก็มัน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 ก็ไม่มีแล้วครับแรกๆก็มีความแบบเขาก็บอกให้เราเลิกเหมือนกัน
ที่ไหนอีก ครับผม
เพราะว่าพอเรามีผลงานตอนนั้นกับเอ่อช่องสามไปแล้วก็
อืม
เราก็เงียบเราก็ไม่ได้ทำอะไรต่อเราเรามีแต่เรียน เรียนร้องเพลงเรียนการแสดงเราเรียนแล้วเราก็ออกกำลังเราก็แบบเหมือนมีแต่เรียน
ครับ
ทางด้านนี้อย่างเดียวเลยจนเขาก็แบบรู้สึกว่าแบบมันมันไม่มีอะไรแล้วนะแบบเออเราก็มีแต่เรียนแล้วเราก็ไม่ได้มีงานไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม ครับ
เขาก็ให้เราเลิกแต่ว่าเหมือนเราก็รู้สึกว่า เรายังทำไม่สุดอะเป็นคนที่แบบ
เออครับ
อาจอาจจะดื้อด้วยอาจอาจจะเป็นคนดื้อเรารู้สึกว่าเรายังไปไม่สุดเลยเรายังไม่ได้ลองอะไรอีกแบบอีกหลายอย่างเลยเราเลยไม่หยุดเราก็แบบเนี่ยแหละครับก็แบบ ก็ทำทำทำให้เขาเห็นเราก็แบบก็ดื้อไม่ยอมกลับบ้าน
ครับผม
จนแบบได้มาเจอเรื่องนี้เขาก็แบบ ก็คิดว่าคิดว่าน่าจะโอเคขึ้น
คือเรื่องนี้มันสร้างเป็นละครได้นะคะ <laughs> จริงๆอะ
<laughs> เหมือนโดนโดนโดนบังคับ
ใช่ไหมครับเหมือนแบบเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะละครที่แบบ
ละครชีวิต
เอออะไรแบบนี้คุณเพชร
อืม
ครับ
เราต่อ
<laughs> ตั้งแต่ตอนไหนดี ถ้าที่บ้านก็คือ
อืม
ก็ไม่ได้สนับสนุนเพราะว่าตั้งแต่เพราะเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเราเราอยู่ที่ระยองมาใช่ไหมครับเราก็
ครับผมครับ
เราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่ชอบดูละครชอบดูซีรีส์อะไรเงี้ยเราก็แค่
ครับ
เออก็อยากเป็นดาราแต่เราก็ไม่รู้ว่า
อยากดังใช่ไหม
เออแต่แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่นักแสดงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอยู่ในกรุงเทพกันหมด
<laughs> ครับ อืมน่าจะมี connection มาก่อนแล้วอะไรแบบนี้อืม
ใช่คือเขาคือสมัยก่อนเราก็คิดว่าเออดาราก็จะต้องมาจากแบบแมวมองอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเราก็ไม่ได้แบบออกไปไหนอะไรเงี้ยจน
ครับ
สุดท้ายเราได้เข้ามหาลัยปุ๊บ ตอนแรกคือเราอยากเรียนนิเทศโดยตรงเพราะเราอยากอยากอยากแบบเรียนการแสดงอะไรเงี้ยแต่ที่บ้านก็ไม่ได้แบบอยากให้เราไปแบบนั้นอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืมเราก็เลยแบบโอเคอ่ะให้เรียนวิทยาศาสตร์ก็เรียนก็ได้ ก็เลยเข้าไปเรียนแต่ด้วยความที่โชคดีที่เพชรเรียนธรรมศาสตร์ มันก็เลยแบบมีกิจกรรมเยอะ
รุ่นพี่ของผม <laughs> จริงๆไม่ใช่แหละคือจริงๆคุณเพกับผมเป็นรุ่นเดียวกันนะครับนี่เออใช่
เออ เพราะว่าธรรมศาสตร์เราก็กิจกรรมเยอะมากใช่ไหมพอเราเข้ามาเรียนเราก็รู้สึกแบบเออเราก็ได้โอกาสต่างๆเยอะมากในการที่แบบไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเราก็แบบมีคนมา
ใช่ครับผม อืม ครับ
เริ่มมีคนมาติดต่อเริ่มนู่นนี่นั่นเราก็ลองไป cast ที่ที่หนึ่งนะตอนปีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ติดไปเป็นรายการพิธีกร
ครับผม
แล้วก็เราก็ไปอยู่กับเขาแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีผลงานอะไรต่อมาอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็อ๋อก็คงคิดว่าอืมวงการมันมันแบบ มันมันก็คงยากอะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายแล้วมันมันไม่ได้แบบว่า
ใช่
พอเรา cast ติดปุ๊บเราจะแปลว่าเราจะได้เล่นหรืออะไรอะไรเงี้ยมันอยู่ที่โอกาสมันอยู่ที่หลายๆอย่าง
วาสนาชะตากรรมทุกอย่าง
จริงๆคือคือ มันแบบมันมันมีผลมากๆเลยนะ เพราะว่าเพชรแบบ
ครับผมครับ
ณตอนนั้นก็แบบเพื่อนหลายๆคนอะไรเงี้ยก็ที่เขาก็รูปลักษณ์ก็อาจจะดีกว่าผมเขาก็ยังไม่ได้เลยเขาแบบเขาก็ยังไม่มีผลงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าก็เลยว่าเออมันก็อยู่ที่ดวงด้วยแหละอะไรอย่างนี้แล้วก็
อืม
ไปเรื่อยๆจนปีสี่ เลยครับปีสี่เลยอะถึงได้ไป cast เรื่องก่อนหน้าเนี้ยที่ที่ที่เล่นกับเขาอะไรเงี้ยก็คืออยู่ดีก็ติด
ครับ
เฉยเลยไปแบบงงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ประสบการณ์อีกแบบหนึ่งก็คือแต่สุดท้าย
อืม
มันก็ไม่ได้เกิดโปรเจกต์มาอีก
ครับ
เออมันก็เหมือนแบบเป็นดวงของเราที่แบบว่าอ่ะ เอายังไงดีวะอะไรเงี้ยซึ่งทางบ้านก็รออยู่แล้วแหละว่าเมื่อไหร่จะได้ผลงานเพราะว่าตอนไปเล่นเรื่องนั้นน่ะเพชรลาออกจากงานประจำเลย
อืม
เพื่อที่จะแบบว่ารอเรื่องนั้นนะเปิดกล้องแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้เปิดกล้องมันก็แบบว่าอ่ะชิบ ก็แบบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปี
ก็คือแบบอ่ะซวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออมันมันมันแบบไม่มีเงินเดือนแล้วอะ
เออเออเออ ครับ
แล้วก็ ก็เลยแต่สุดท้ายมันก็ต้องสู้อะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆคนก็บอกว่าแบบ ทำไมพี่เพชรรู้จักคนในวงการเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่หลายๆคนที่เพชรรู้จักในวงการอะไรเงี้ยก็แบบ
อืมครับ
เริ่มต้นมาพร้อมกันแต่ทุกคนก็คือก็ได้ก็ก็คือมีโอกาสที่ได้แบบไปทำนู่นทำนี่เป็นซีรีส์ออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เหลือเหลือแต่เราคนเดียวอะไรเงี้ย
ครับผม
มันก็ ท้อดีครับจนแบบจนมาเจอเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็
อืม
ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ได้มา cast แล้วก็ได้อีก แต่ก็ก็จะมาเจอชะตากรรมเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะมันเลื่อนอีกแล้วเลื่อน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 แต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องที่
ครับ
เฮ้ยมันได้ on air แล้ว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็
แล้วประสบความสำเร็จด้วยโดยเฉพาะไปดังที่ต่างประเทศด้วย
อ๋อ ขอบคุณ
เท่าที่ผมรู้นะ South South Africa ก็มีแฟนคลับ
จริงเหรอครับ
จริงครับผม ใช่จริงๆมีมีแฟนคลับจาก
กว่าจะมาอืม
South Africa ทักมาว่าเอ้พี่ร็อกกี้จะไปสัมภาษณ์ เอ่อคุณเพชรกับคุณนัทใช่ไหมคะขอถามอะไรอะไรแบบนี้เขามีคนถามมาอืมใช่ครับ แล้วก่อนหน้านี้คือมีช่องหนึ่งที่แบบชีวิตลำบากมากๆไหมคะอย่างที่ไม่มีเงินใช้ใช่ไหมคะ
มีครับผมช่วง
มีใช่ไหม
ช่วงโควิดเนี่ยแหละครับ
<laughs> นั่นอีกไม่นานนะ
คือเครียดคือคือเป็นช่วงที่พอเราคือก่อนหน้านี้เราก็จะเราก็จะมีงานบ้างประปรายอะไรเงี้ยพอพอมาช่วงโควิดอะไรเงี้ยพอเราถ่ายละครเรื่องนี้ไปแล้วเราก็
ครับผมครับ อืม
เราก็มี budget ประมาณหนึ่งในการในการถ่ายละครเรื่องนี้แล้วพอมาช่วงโควิดพอมันต้องเลื่อน on ปุ๊บ แผนทุกอย่างมันมันพังหมดเงินเราก็ไม่มีเราก็ต้องอยู่ในจุดที่
ครับ
save เงินเพราะว่าเราก็เราก็ซื้อคอนโดแล้วก็ผ่อนคอนโดเราเองอยู่อะไรเงี้ย
อืม
มันก็เป็นช่วงที่แบบเฮ้ยทำยังไงดีเราไม่มีรายรับเรามีแต่รายจ่ายก็เลย
ใช้บัตรเครดิต
ไม่ ก็เลยแบบว่าเพชรเป็นคนคิดเยอะครับก็เลยแบบว่ากินน้อย
อืมครับ
คือเลือกที่จะแบบตื่นมาตอนเที่ยงก็คือไปสั่งข้าวกินแล้วก็ไปซื้อแบบขนมปังแถวแบบขนมปังแถวอันนึงแล้วก็น้ำสลัดครีมอันนึงเพื่อที่จะกินในมื้อเย็น
ครับ
ของทุกๆมื้อ
อ๋อ ครับผม
เออก็คือตอนเที่ยงก็คืออ่ะเราได้กินข้าวแล้วตอนเย็นก็คือกินแค่นี้อะไรเงี้ยแต่พอเพชรกินแบบเนี้ยไปได้ประมาณ เดือนครึ่ง ก็คือแต่กินแบบนี้ทุกวันเลยนะฮะก็กินได้ไปเดือนครึ่งปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเวียนหัว
ครับ อ๋อ
ก็แบบอยู่ดีก็แบบรู้สึกว่าเวียนหัวเออรู้สึกแบบเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเพชรก็เลยไปแบบไปคุยกับผู้จัดการว่าแบบเออเนี่ยตอนนี้ปวดรู้สึกปวดหัวรู้สึกแบบว่า
ไม่แข็งแรงใช่ไหมครับ
มันหน้ามืดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยถามว่าเพราะอะไรก็บอกว่าก็ก็ตอนนี้
ครับผม
save เงินก็เลยกินแบบนี้ ก็เลยโดนด่ามาช็อตหนึ่ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบทำไมทำไมไม่ไม่
แล้วเขาคิดว่าเราลดความอ้วนอยู่
<laughs> เป็นการไดเอท
<laughs> ใช่ไหมครับ
คือคือเราเป็นคนประหยัดเงินแต่เราเราเราไม่รู้ว่าเราจะประหยัดเงินด้วยวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็คิดว่าวิธีนี้มันคือถูกต้องสำหรับเราอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าอันนี้มันมันก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยเพราะว่าสุขภาพมันก็สำคัญอะไรเงี้ยเขาก็เลยแนะนำให้การเป็นแบบทำกับข้าวกินเองไหมมันก็ประหยัด
อืม ครับ
ช่วยอีกแรงหนึ่งอะไรเงี้ย
แต่ว่าบางคนขี้เกียจ
ไม่ไม่ไม่คือจริงๆเพชรก็ทำกับข้าวได้แต่แค่รู้สึกว่าคือตอนแรกมุมแรกอะเพชรคิดว่าทำกับข้าวมันจะแพงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันต้องซื้อวัตถุดิบเยอะแยะเยอะแยะอะไรเงี้ยถูกปะล่ะครับแล้วพอแต่พอมาทำจริงๆอะมันก็
ไม่ขี้เกียจ เออ อืม ครับผมครับ
เออมันก็มีแหล่งที่มันถูกแล้วพอซื้ออันซื้อซื้อรอบนึงมันก็ทำได้เป็นอาทิตย์อะไรเงี้ย
อืม ครับผม
เออแถมมันได้อาหารครบห้าหมู่เออมันก็โอเคขึ้นอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นช่วงที่แบบ
อืม
ลำบากประมาณนึงอะช่วงนั้นนี่ก็แบบชวนไปทงไปเที่ยวไม่ไปไปไม่ได้
ครับผม <laughs>
อะไรเงี้ยเพื่อนๆแบบชวนไปเที่ยวเยอะมากไม่ไปไม่มีตังค์
แล้วบอกตรงๆเลย
บอกตรงๆตบ
ว่าไม่มีตังค์เหรอ
บอกตรงๆไม่มีตังค์อะไรเงี้ย
แล้วก็ไม่มีไม่มีคนเลี้ยง <laughs> อย่างเช่นอ๋อวันนี้ไม่ต้องจ่ายเงินเดี๋ยวพี่เลี้ยงอะไรแบบนี้
ก็ก็ม
ก็มีบ้างแต่ว่าแบบไม่ใช่ทุกวันอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ี แต่ก็เออแต่ก็แค่รู้ เราก็รู้สึกว่าเออก็เกรงใจอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกเลือกที่จะประหยัดโดยการที่ก็ไม่ออกไปไหนแทนอะไรเงี้ยเราก็อยู่กับห้อง
อืม ครับผม ครับ
นี่ก็น่าจะเป็นช่วงที่ลำบากที่สุดในชีวิตแล้ว
อันนี้ก็น่าจะสร้างเป็นละครได้นะ <laughs> ดาราสองคนดังมาได้ยังไง
โอ้โห
อะไรแบบนี้ ก็คือเอ่อคุณนัทก่อนหน้านี้ก็คือถ่ายละครนะครับผมแต่ว่าคือจริงๆอ่ะเท่าที่ผมรู้นะคะก็ ก็ไม่ได้เรื่องไหนที่ ประสบความสำเร็จอย่างที่ Oxygen ใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆอ่ะหลังจากเรื่องแรก on air ไปแล้วก็น่าจะคนอื่นเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้นัทเป็นดาราแล้วน่าจะ มีเงินแบบเยอะเลยอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วมีคนเขาทักมาแบบนี้ไหมคะว่าเอ๊ะตอนนี้ ยืมเงินให้หน่อย <laughs> อะไรแบบนี้มีไหมครับ
ไม่ ไม่มันก็มันมันมีมีบ้างแบบเพื่อนบางคนที่แบบมันก็จะมีอย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผมครับ
ที่แบบบางคนเขาก็จะเดือดร้อนบางคนก็แบบเพื่อนเพื่อนก็ทักมาบอกว่าแบบเอ้ยตอนนี้แบบเหมือนตอนนั้นเขาเปิดร้านเป็นแบบเหมือนสตรอเบอรี่ปั่น
ครับผม
แบบขายแบบเขารับมาอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบเหมือนตอนนั้นเดือดร้อน
อันนี้ชัดเจนเกินไปหรือเปล่า
อ้าวเหรอครับ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราพูดถึงเขา
เราพูดถึงเขานะ
ไม่แต่ว่าแต่แต่แต่ว่าเอ้ยแบบเรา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 ก็แบบเออเราก็มีเราเราก็มีช่วยช่วยเขาบ้างอะไรเงี้ย
ครับผมครับ แล้วก็คือหลังจากองเอไปแล้วอ่ะคือมีย่าแบบ มาขอลายเซ็นหรือเปล่าคะ
อ๋อ ญาติ
<laughs> ย่าที่แบบไม่ค่อยติดต่อกัน
อ๋อ
<laughs> อะไรแบบนี้
ยังเขายัง
ก็ส่วนมากเขาจะมาทางคุณแม่อย่างเงี้ยครับว่าแบบอุ้ยแบบ
อืมครับผม
เห็นด้วยนะแบบเอออย่างแบบอย่างมีพี่คนที่แบบเขาแบบขับรถให้เราอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่ออนอ่ะลูกเขาอ่ะแบบเปิดเพลงเราอ่ะ
ครับ ครับ
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนแบบเปิดวนแล้วก็แบบเปิดวนตลอดทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นฟีลนี้ใช่ล้างล้างสมองไปแล้ว
ล้างล้างสมองไปแล้ว ครับผมครับแล้วคือ โอ เอส ที นะคะก็คือเพลงในละครก็คือเราร้องร้องกันใช่ไหมครับร้องด้วยกัน
พี่นัทร้องคนเดียว
ไม่นะลองลองคนเดียวครับ
ครับอ๋อร้องร้องคนเดียวคือก่อนหน้านี้ก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่ก็ไม่
เป็นคนที่แบบ เออ มีเพื่อนสนิทนะคนหนึ่งรู้จักกันมาประมาณสิบปีแล้ว
ครับ
เพิ่งเคยได้ยินนัดร้องร้องเพลงก็คือตอนที่รับเล่นเรื่องเรื่องนี้ครั้งแรกเขาเพิ่งเคยได้ยินเราร้องเพลง
แล้วก่อนหน้านี้ไม่เคย ชอบร้องเพลงหรือว่าไม่เคยเป็นนักร้องอะไรแบบนี้มาก่อนใช่ไหมครับ
ชอบฟังแต่ว่าแบบ
ไปคาราโอเกะอย่างร้องน้อยเลย
อ๋อ
ช่วงช่วงนั้นคือช่วงช่วงที่ร้องเยอะมากๆแล้วปกติแบบถ้า
เออ
ครับ
สมมติเราเพื่อนไปคาราโอเกะเราก็จะนั่งเงียบๆแล้วเราก็แบบนั่งฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
นานๆจะได้ยิน
แล้วครั้งหน้าจะไปเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าทุกทีอ่ะผมไปลงคาราโอเกะอ่ะทุกคนแบบชอบร้องทุกคนเลยอ่ะไม่มีคนอยู่อยู่เงียบเงียบ <laughs> ไม่ไม่มีโอกาสต้องไปแย่งโอกาสเลย
เหมือนเหมือนเราแบบเราเขินอะแบบ
ครับ
ไม่มั่นใจด้วยเขินเขินด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืมครับ
แต่คือพอแบบพอเราเริ่มเข้ามาตรงเนี้ยครับอย่างที่บอกว่า เริ่มเรียนเรียนร้องเพลง
ครับ
เราก็เรียนเรื่อยๆจนจนถึงทุกวันนี้ก็ก็ยังก็ก็ยังเรียนเรียนอยู่เราก็ยังแบบ
ก็ยังเรียนอยู่ฝึกอยู่ใช่ไหมครับ
ฝึกคือแบบพอเริ่มเรียนแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็เริ่มแบบกล้ามากขึ้นแล้วแบบเอ้ยเริ่มมั่นใจแล้วว่าแบบเอ้ยเรียนมาอะไรเงี้ยก็เริ่มเริ่มกล้าจนได้แบบคือได้โปรเจกต์นี้มาที่เขาบอกว่าแบบ
ครับ
จะให้ร้องอะไรครับก็แบบ ฝึกหนักเลยเพราะจริงๆแล้วเพลงนี้ก็สำหรับนัดสำหรับนัดรู้สึกว่ามันยากมากเป็นเพลงที่แบบร้องยากมากๆแล้วก็แบบ
อืมครับผม
ฝึกแบบ เรียกว่าแบบอย่างอาทิตย์หนึ่งอะครับปกตินะจะเรียนอาทิตย์ละหนึ่งวัน พอได้เพลงนี้มาบางอาทิตย์ก็แบบเรียนแบบสี่วัน
อืมฮึ
ห้าวันไปเรียนทุกวันจนแบบครูงงว่าแบบ
ครับ
เป็นเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมแบบเรียนเยอะขนาดเนี้ยเพราะแล้ว
อืม
พอ พอเรียนพอเริ่มลองพอเริ่มอัดแล้วครับหลังจากนั้นมันก็เอ้ยมันก็เริ่มมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยจริงๆเราก็แบบ เราเราเราก็แบบร้องได้นะอะไรเงี้ยแบบมัน
ครับ
มันมันก็ไม่ได้แบบแย่อะไรเงี้ยครับ
ครับผมครับก็แสดงว่าองค์การบันเทิงเป็นเป็นสถานที่สร้างความมั่นใจให้ให้เราใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเป็น
ทำให้เราแบบเก่งขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นอะไรแบบ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมแล้วเราทั้งสองคนเคยคิดว่าจะร้องร้องเพลงด้วยกันไหมครับ
ไปคาราโอเกะก็ร้องก็ร้องด้วยกันอยู่ครับ
อืม ไม่ใช่คาราโอเกะ <laughs> ผมหมายถึงสิ่งที่เป็นทางการมากกว่า
อ๋อ
โอ้
ก็
เออ
ถ้ามี การว่าจ้างงานไปร้องคู่ก็ไปได้ครับ
อย่างเช่นงานอีเวนต์อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเราสองคนเนี่ยจะส่งของขวัญให้ต่อกันน่าน่าจะรู้สึกว่าแบบ เขาชอบอะไรรู้ไหมครับอย่างเช่นถ้าให้คุณเพชรส่งของขวัญให้คุณคุณนา
คือบางอย่างคือคือคือด้วยความที่
ครับผม
นัดเขาก็จะมีแบบว่าถ้าถ้าเป็นอันนี้ก็จะก็แบบอยากได้อยากได้ feel แบบนี้อะไรเงี้ยหรือ
อืม
ถ้าถ้าเกิดเพชรอยากจะเลือกให้เขาก็คงก็คงต้องเป็น skincare อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องถามเขาก่อนเพราะว่าเขาก็จะมีบางอันที่เขาแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือรู้สึกว่าถ้าเกิดถามก่อนก็จะ make sure มากกว่าระหว่างของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ครับก็บอกว่าเราไม่ใช่จะซื้อในเร็วๆนี้นะในอีกสองสามปีนะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้มา
จะได้เซอร์ไพรส์
ครับผมครับแล้วคุณนานะครับ
ก็หลักๆที่อย่างล่าสุดที่ซื้อให้เขาก็เป็นสกินแคร์ครับ
อืมครับแล้วปกติเราสองคนเป็นคนที่แบบบำรุงผิวผิวหนังไหมครับ ก็ทำบ้างใช่ไหมครับ
ต้องต้องบำรุงครับใช้คำว่า
เราเป็นนักแสดง
ใช้คำว่าต้องบำรุงเพราะว่าก่อนก่อนหน้าที่เพชรจะมาเล่น Oxygen นะเพชรก็รู้สึกว่าก็ทานิดเดียวก็ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่พอต้องมาออกกองเจอไฟปุ๊บ
อืมครับ
ทำไมหน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆเมื่อก่อนเราเป็นคนหน้ามัน
ครับ อ่ะแล้วก็เวลาดูทีวีรู้สึกว่าตัวเองหน้าใหญ่ไหม
มากครับแล้วเพชรเป็นคนหัวโตมากแล้วตัวกันตัวเปียกเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยแบบแต่ส่วนใหญ่ก็ผิวหน้าเรารู้สึกว่าแบบมันมันไวมากเลยอะแบบแค่ผ่านไปปีเดียวตอนเรารู้จักกันแรกๆเพชรยังไม่เคยปรึกษาเรื่องแบบผิวพรรณกับนัทเลยอะ
ครับ ครับ
พอผ่านไปอีกปีหนึ่งปุ๊บนัททำไมหน้าเป็นแบบนี้แล้ววะต้องทำยังไงวะต้องซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแสดงว่า คุณนาเขาเป็น
เขาก็จะแบบ
ผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมครับ
ชอบศึกษาชอบชอบชอบศึกษา
เขาก็ เขาเออเขาก็จะศึกษาอะไรเงี้ย
ครับผม
ว่าแบบลองใช้อันนู้นสิลองใช้อันนี้สิมันช่วยนะอะไรเงี้ยเขาก็จะ
ครับเพราะก่อนหน้านี้ถ้าเราติดเกมอ่ะมันน่าจะมีผลผลกระทบนะต่อผิวนะ
เมื่อก่อนไม่ทาแบบไม่ทา ไม่ได้สนใจว่าแบบ
เออ
คือ บางทีแบบอาบน้ำเสร็จปุ๊บเราก็มานั่งเล่นเกมต่อเราไม่ได้จะมาแบบ ทาครีมเดี๋ยวเราต้องแบบทาครีมก่อน
ประโลมใช่ไหมอืม
ครับ
นะอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบนึกขึ้นได้จะนอนก็แบบอ่ะมีสักตัวหนึ่งทาแล้วเราก็นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมอืมครับ
แต่ว่าพอมาทำตรงนี้เราเราก็รู้แล้วด้วยอายุที่แบบ มันเริ่ม
วันนี้มีหัวใจสามสามคนเศร้านะ
อายุ อายุ
เศร้ามาก
อายุมันคือที่สุดจริง
ใช่จาก
ครับผมครับ
จากที่แบบเมื่อก่อนเราแบบนอนดึกแค่ไหนเราก็ไม่เคยจะมีปัญหาอย่างมากก็แบบอาตาคล้ำนิดนึง
ครับ
ผิวก็ไม่ได้มีปัญหาเดี๋ยวนี้แบบแค่ดื่มน้ำน้อย
ครับ
ผิวก็เริ่มแบบเฮ้ยเริ่มแห้งเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบ
ๆไปแล้ว
ครับ
ดูแลนิดนึงแล้วก็คืออย่างนั้นเป็นคนที่แบบชอบศึกษาด้วย
อืมครับ
ก็คืออยากรู้ว่าที่เขาพูดมาว่าแบบเอ้ยอันเนี้ยดีอ่ะดีจริงไหม
ครับ
ลองแรกๆก็ลอง ลองก่อนลองแล้วพอลองเยอะๆปุ๊บมันก็จะมีบางช่วงที่ไปเจอบางตัวที่เราแพ้
ครับ
พอเราแพ้แล้วทีนี้เราต้องแบบเราต้องแบบมาทำงานอย่างสมมติว่าวันนี้ต้องมาถ่ายอันเนี้ยเราก็ก่อนหน้านี้เราก็จะไม่สามารถลองได้เพราะลองแล้วมันก็จะมีช่วงที่แบบ ผิวมันดาวลงมาครับ
อืมครับผมครับ
เราก็เลยศึกษาโดยการที่แบบ search ว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วเข้าไป search ว่าแบบตัวเนี้ย พอไปเจอกับผิวมันจะให้ส่งผลอะไรกับผิวเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแบบศึกษาแล้วเราก็เลือก
ครับ
จากตรงนี้
งั้นเดี๋ยวผมขอไลน์หน่อยได้ไหมครับ <laughs> ถ้าผมมีอะไรอยากถามก็ถามพี่เพราะว่าผมเป็นคนขี้เกียจมากไม่ชอบแบบศึกษาเรื่องนี้เออ
ใช่แต่ แต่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 มันขี้เกียจมากครับเมื่อก่อนแบบเราก็แค่แบบทาครีมเดี๋ยวนี้เราก็ก็เพิ่งมารู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆเราก็ควรจะมีการแบบอาบน้ำเสร็จเราควรจะต้องทาตอนที่ผิวมันยังหมาดๆอยู่เพื่อที่จะให้เขาซึมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแบบขั้นตอน
ครับ แล้วก็ปกติอ่ะเราสองคนแบบ ถ้ามีเวลาว่างๆอะไรแบบนี้เรามีงานอดิเรกอะไรบ้างนะฮะแฟนคลับเขาอยากรู้
ว่างๆเหรอ
อืมใช่ครับผม
อดิเรกอดิเรกของเรา นอน
นอนอย่างเดียว
อดิเรกอดิเรกคือนอน อันนี้เล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้า
แล้ว
ช้อ
อ๋อจนถึง
แล้วแล้ว
ปปิ้ง
วันนี้ยังเล่นเกมอยู่เหรอ
แล้วแล้วเกิด เล่นเล่นครับแต่คือน้อยน้อยมากๆคืออย่างช่วงแบบช่วงเดือนเดือนที่ผ่านมา
ครับ
ได้เล่นเกมประมาณสักประมาณสองวัน ซึ่งแบบสำหรับเรานี่ถือว่าแบบน้อยมากคือชีวิตเราไม่เคยแบบห่างเกมนานขนาดนี้มาก่อน
ครับ
แบบ เหมือนเราก็ต้องแบบ ไปทำนู่นงานมันก็แบบมีตลอดนะพอ พอมันห่างจากงานไปปุ๊บ
อืม
ก็เรามี cast เกมที่ที่ที่เราต้องไป
ครับผม
cast ครับแต่ทีนี้เวลา cast กับเวลาเล่นมันก็ไม่เหมือนกัน
อืมอืม ครับ
มันก็คนละ feel พอ cast เราก็ต้องแบบว่า ทำยังไงให้แบบคนดูสนุกใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มาแบบสนอง
ครับ
need แล้วว่าเราอยากจะเล่นอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็แล้วก็พอหลังพอหลังจากนั้นแล้วเราก็ต้องเรียนเราก็จะมีตารางเรียนที่แบบเออเดี๋ยวเราต้องเรียนร้องเพลงนะเดี๋ยวเราต้องเข้าฟิตเนสนะอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็เลือกจะทำ
ครับ
ตรงนั้นก่อนแล้วแบบว่างจริงๆเลยก็แบบเล่นเกม
อย่างน้อยเราควรได้สักพรีเซนเตอร์ของเกมอันหนึ่งหรือเปล่า
<laughs> ก็ดีนะ
ให้ผู้จัดการไปติดต่อหน่อย
ดีนะ
<laughs> ชอบเล่นขนาดนี้ใช่ไหมครับ
เออ
ครับแล้วคุณเพชรก็นอนอย่างเดียวเหรอ
ส่วนใหญ่ไม่ไม่ก็ก็ไม่ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะทำงานบ้านหรือว่าแบบได้
ครับ
ถ้าแบบอยากจะพักผ่อนจริงๆก็ช่วงนี้ก็ถ่ายถ่าย vlog อะไรถ่าย vlog อะไรอย่างเงี้ยก็ออกไปส่วนใหญ่ก็จะหาเวลาที่
ครับ
ออกไปหาอะไรทำเพื่อที่จะให้แบบว่าได้อะไรกลับมาอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ว่างช่วงนี้ว่าง
ครับ อืม ครับ แล้วคือจริงๆอ่ะก็อย่างคือวันนี้นะครับผมเราเราเล่นมาหลายครั้งแล้วคืออายุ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 คือจริงๆอ่ะคือคือคือเราเล่นแต่ว่าจริงๆอ่ะคือ เราอายุเท่าประมาณนี้จริงๆแล้วนะครับอันนี้เป็นความจริงคือคือคือสำหรับนักแสดงนะครับผมคือหลายๆคนเนี่ยคือเราเป็นส่วนใหญ่เขาเรื่องดังหรือว่าเรื่องมีผลงานที่แบบมีชื่อเสียงน่าจะตั้งแต่อายุแบบ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบอะไรแบบนี้แต่ว่าเราส่งสำหรับเราสองคนนะค่อนข้างจะแบบไม่ได้เร็วขนาดนั้นมันค่อนข้างจะช้าช้าไปช้ากว่าคนอื่นแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่ายังไงครับรู้สึกว่าแบบมีน่าจะมีความแบบ กังวลใจหรือว่ามีมีวิกฤตไหมคะอะไรแบบนี้ ในเรื่องนี้
จริงๆตอนแรกเราจะไม่ได้เริ่มที่อายุนี้แต่ว่า
อืม
ด้วยความที่โอกาสและจังหวะอะไรหลายๆอย่างมันมันทำให้เราต้องมาเริ่มด้วยกันที่อายุเท่านี้
ครับ อืม ครับผม
ถามว่ามันมันมันมีผลไหมต่อต่อวงการข้างหน้ามันก็มีผลประมาณนึงอยู่แล้วแหละเพราะว่า
อืมครับ
มันจะไปต่อนู่นนี่นั่นมันก็มันมันก็มันก็ต้องใช้โอกาสหรือว่าจังหวะอะไรบางอย่าง แบบหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ก็เกิดทุกวันเข้ามาทุกวันอะไรเงี้ยเราก็แค่ทำตัวเราให้เด็ก
ครับ เข้ามาทุกวัน
สู้เด็ก ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าโอ้ยพี่นัทกับพี่เพชรยี่สิบหกแล้วจริงๆหรออย่างเงี้ย ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าประทับใจอะไรเงี้ย
จริงๆเราสองคนก็ยังดูหน้าเด็กอยู่นะ ใช่ถ้าไม่พูดออกมา ไม่พูดออกมาไม่รู้หรอก
ตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเรายังเด็ก
ใช่คลินิกก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ <laughs> เป็นพรีเซนเตอร์ ครับผมครับแล้วต่อมานะคะเรารู้สึกว่ามีบทบาทแนวไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าอยากเล่นที่สุดนอกจากแบบซีรีส์วายหรือว่าละครที่แบบเรารู้เราเราเคยมาเล่นอยู่แล้ว เล่นอยู่แล้ว
เพชร ตัวเพชรอยากเล่นทุกอย่างถ้าเกิดมีโอกาสได้ได้รับบทบาทอะไรมาก็อยากเล่นทุกอย่างเพราะว่าเราก็ตั้งเป้าอยู่แล้วว่าเราอยากจะมาทำตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็อยากจะรับบททุกๆบทบาทแล้วเราก็อยากจะทำได้ทุกๆอย่างอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีโอกาสเข้ามาเราก็อยากเล่นหมดได้เล่นกับผู้ใหญ่เล่นกันเองกับเพื่อนมี
ครับ ครับ อืม
ต้องแบบว่าลงไปใต้น้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ได้แบบ เยอะแยะแล้วแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดแบบว่าจะได้ร่วมงานกันอีกเรา ในในมุมเพชรเพชรก็อยากแบบว่า อาจจะไปใน part ที่โตขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยตอนนี้เรายังเล่นเป็น part นักศึกษาอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไปแบบไปในวัยที่โตขึ้นกว่านี้มันก็จะแบบห่างห่างไกลตัวเราอาจจะท้าทายในอีก
อืมอืม อืม
บทบาทหรือมุมมองนึงอะไรเงี้ยที่มันจะแบบโตขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่สำหรับนัทอะอยากเล่นแบบที่แบบวัยนักศึกษาเนี่ยแหละ
<laughs> ข้ามเวลากลับมาอีกใช่ไหม
มัน มันมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเรายังได้มี moment เรายังเป็นเด็กอยู่
อ๋อ คือจริงๆนะคะเราส่งเราแฟนคลับก็อยากรู้ว่าคือถ้าให้เราสองคนตัดสินใจอย่างเช่นแบบ ถ้าในละครเนี่ยมีวันหนึ่งจะไปแต่งงานอะไรแบบนี้จะไปแต่งที่ไหน
หมายถึงในละครใช่ไหม
ใช่ครับผมหรือว่าในในในชีวิตจริง
ฮะ คือถ้าในละครถ้าถ้าถ้าในมุมคิดว่า
ครับ
อันแรกไม่เป็นร้านกาแฟที่เราเจอกันครั้งแรกก็ ไปแบบว่าริมทะเล
อืมครับผมโรแมนติก
หรืออาจจะเป็นอืม
อืมครับ
จัดแบบเล็กๆแต่ว่า รายละเอียดหรือว่า detail ทุกอย่างแบบ
อืม
แน่นมากๆแล้วก็เชิญเฉพาะแบบคนที่แบบ
ครับ
สนิทสนิทด้วยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามุจริงๆทะเลมันก็เป็นเป็นจุดเป็นจุดเริ่มต้น ของแบบ การที่แบบ
เขาบอกชอบกัน
มัน บอกชอบกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็เลยรู้สึกว่าน่าน่าจะเป็น
อืมครับ แล้วก็สุดท้ายมีอะไรที่อยากฝากให้แฟนคลับชาวจีนอะไรแบบนี้ครับขอบคุณเขาหรือว่าฝากให้เขาแบบมาเที่ยวที่ไทยหรือมาติดตามเราอะไรแบบนี้
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับแบบ feedback ดีๆ ของแฟนๆชาวจีนทุกคนทุกๆคนนะครับ ก็ หวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสครับ
แล้วสุดท้ายกอดกันหน่อยหน่อยไหมครับ
กอดกันก่อนเอากอดกอด
ก็
กอดกันหน่อย
ปกติอ๋อ
อ๋อ
โอเคขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ